การเตรียมอาหารเย็น การเตรียมอาหารเย็น
ការរៀបចំអាហារពេលល្ងាច
แม่ของมอนตี้กำลังจะมาทานอาหารเย็น เขาจึงตัดสินใจเอาจานอาหารอันสวยงามที่เธอมอบให้ออกมา แม่ของมอนตี้กำลังจะมาทานอาหารเย็น เขาจึงตัดสินใจเอาจานอาหารอันสวยงามที่เธอมอบให้ออกมา
ម្តាយរបស់មនទីកំពុងមកញ៉ាំអាហារពេលល្ងាចដូច្នេះគាត់បានសម្រេចចិត្តយកចានដ៏ស្រស់ស្អាតដែលម្តាយគាត់បានផ្ដល់ឲ្យគាត់ចេញមក
เขารอคอยที่จะสร้างความประทับใจให้กับแม่ของเขา เขารอคอยที่จะสร้างความประทับใจให้กับแม่ของเขา
គាត់ទន្ទឹងរង់ចាំធ្វើឲ្យម្តាយរបស់គាត់ចាប់អារម្មណ៍
เขาจำได้ว่าเขารู้สึกดีมากเพียงใดเมื่อเธอเอาจานมาให้เขา เขาจำได้ว่าเขารู้สึกดีมากเพียงใดเมื่อเธอเอาจานมาให้เขา
គាត់ចាំបានថាគាត់មានអារម្មណ៍អស្ចារ្យប៉ុណ្ណាពេលម្តាយគាត់យកចានឲ្យគាត់
ก่อนอื่นเขานำเครื่องเงินถ้วยและจานที่ดีที่สุดออกมา ก่อนอื่นเขานำเครื่องเงินถ้วยและจานที่ดีที่สุดออกมา
ដំបូងគាត់បានយកគ្រឿងប្រាក់ពែងនិងចានដែលល្អបំផុតចេញមក
เขาวางจานลงบนโต๊ะอย่างระมัดระวัง เขาวางจานลงบนโต๊ะอย่างระมัดระวัง
គាត់ដាក់ចានដោយប្រុងប្រយ័ត្ននៅលើតុ
จากนั้นเขาก็วางผ้าเช็ดปากไว้ข้างจานแต่ละใบ จากนั้นเขาก็วางผ้าเช็ดปากไว้ข้างจานแต่ละใบ
បន្ទាប់មកគាត់បានដាក់កន្សែងមួយនៅជាប់នឹងចាននីមួយៗ
ทางด้านซ้ายของจานเขาวางมีดโดยให้ใบมีดหันไปทางจาน ทางด้านซ้ายของจานเขาวางมีดโดยให้ใบมีดหันไปทางจาน
នៅផ្នែកខាងឆ្វេងនៃចានគាត់ដាក់កាំបិតដោយឲ្យមុខកាំបិតបែរទៅរកចាន
ทางด้านขวามอนตี้วางส้อมและช้อน ทางด้านขวามอนตี้วางส้อมและช้อน
នៅខាងស្តាំមន្ទីបានដាក់សមនិងស្លាបព្រា
หลังจากเติมน้ำแข็งลงในแก้วแล้วเขาก็ใส่น้ำในแต่ละแก้ว หลังจากเติมน้ำแข็งลงในแก้วแล้วเขาก็ใส่น้ำในแต่ละแก้ว
បន្ទាប់ពីចាក់ទឹកកកពេញកែវហើយគាត់ដាក់ទឹកក្នុងកែវនីមួយៗ
เขาวางดอกไม้สีขาวไว้ในแจกันตรงกลางโต๊ะ เขาวางดอกไม้สีขาวไว้ในแจกันตรงกลางโต๊ะ
គាត់ដាក់ផ្កាពណ៌សនៅក្នុងថូមួយនៅកណ្ដាលតុ
พวกมันมีกลิ่นหอมที่สวยงาม พวกมันมีกลิ่นหอมที่สวยงาม
ពួកវាមានក្លិនក្រអូបដ៏ស្រស់ស្អាត
ขณะที่มอนตี้ยืนหัดกลับมาชื่นชมผลงานของเขา กริ่งประตูก็ดังขึ้น ขณะที่มอนตี้ยืนหัดกลับมาชื่นชมผลงานของเขา กริ่งประตูก็ดังขึ้น
នៅពេលដែលមន្ទីឈរបែរត្រឡប់មកដើម្បីកោតសរសើរការងាររបស់គាត់កណ្ដឹងទ្វារបានបន្លឺឡើង
มอนตี้เสร็จทันเวลาพอดีเพราะแม่ของเขาได้มาถึง มอนตี้เสร็จทันเวลาพอดีเพราะแม่ของเขาได้มาถึง
មន្ទីបានបញ្ចប់ទាន់ពេលវេលាព្រោះម្ដាយរបស់គាត់បានមកដល់។